ความจริงก็หยุดไปนานมันก็มันก็มีบ้างนะอารมณ์ที่แบบว่าเราเหมือนกับต้องมาเคาะสนิมต้องมาเออ
ลืมตัวละครไปแล้ว
<laughs> มามา set มา set มาเซตเวลาใหม่เพราะว่าพอหยุดอยู่บ้านเวลานอนก็เปลี่ยนไปด้วยต้องมาเซต เวลาของตัวเองใหม่มา set mindset ของตัวเองใหม่ในการที่จะต้องแบบ กลับมาทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราไม่ได้ทำมานานนี่อย่างวันนี้คือก็แรกๆก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันต้องมานั่งสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็แต่ก็ดีครับทุกอย่างก็กำลังจะได้กลับมาสู่ในสภาวะที่เคยเป็นครับผม
เห็นว่าต้องปรับเวลานอนใหม่ว่าตอนโควิดใช้ชีวิตเป็นเด็กเมกัน
เป็นเด็กอะไรนะครับ
เมกัน
อ๋อ
เป็นเมกาโซน
เป็น time zone ตอนนู้นก็คือแบบพอเราอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเราก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ เวลามันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงอะครับคือมันใช้ชีวิตกลางคืน
นอนตอนกลางวัน
มากซะมากซะมากกว่าก็แบบแต่ก็คืออยู่บ้านอยู่ห้องดูซีรีส์ดูรายการทำอะไรไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ต้องกลับมาตื่นหกโมงเหมือนเดิม
ใช่ตอนนี้ก็ต้องกลับมาอย่างถ่ายละครนี่แน่นอนตื่นหกโมงตื่นเจ็ดโมงอยู่แล้วก็ต้อง เริ่มที่จะกลับมาจูนปรับเวลาให้เป็นเวลาที่มันเคยจะเป็นครับ
แต่ช่วงโควิดก็มีข่าวเรื่องสาวๆนะคะกับน้องเฟย์
ครับผม ฮะ
ยังไง
อะไรยังไงคะพี่บอย
อยากเคลียร์
เอ่อก็คือมีที่มีที่มีข่าวใช่ไหมฮะกับเฟย์ก็คือความจริงก็ยังไม่ได้มีอะไรเลยนะครับก็ยังเป็นแบบคือความจริงกับเฟย์คือ ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเอ่อช่วงหลังอาจจะได้มีการพูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรก็ยังเป็นเป็นพี่น้องกัน
แบบมีการอยากจะพูดคุยกันมากขึ้นไหมคะเรื่องด้วยอะไรยังไงเอ่ย
เออ
เอ่อความจริงแล้วก็ไม่ไม่ได้มีอะไรคือคือเราเราอย่างที่บอกคือเคยรู้จักเคย เอ่อเจอกันตามงานบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อย่างโควิดได้คุยกันมากขึ้นไหมคะ
ช่วงหลัง ก็ก็มีได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นครับ
จากอะไรนะคะ
มีเรื่องอะไรที่แบบเชื่อมโยงให้เราแบบคุยกัน
จุดเริ่มต้น
เออ
มากขึ้นอะไร
เออ
ใช่
อย่างเงี้ย
อยู่ๆไปคุยกับเรา
เชื่อมโยงเชื่อมโยงกันยังไงคือก็คือแบบเป็นเรียกว่าไงดีอะครับเขาเขาก็เป็นเพื่อนที่ อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีโอกาสได้ได้เจอกันบ้างได้พูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ทำให้รู้จักกันมากขึ้นแค่นั้นเอง
เอาจริงจีบไหมคะ
ตอนนี้ยังครับยังยังยัง
ยังแต่ว่า
แต่แต่
แต่ว่าคุย
อนาคต
ความจริง
อยู่
คือคือเรื่องเรื่องของอนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตอย่างที่ผมเคยตอบกับทุกคนไปคือแบบผมผมแบบไม่ได้ ไม่อยากไม่อยากจะบอกว่าแบบตอนนี้มันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไม่ใช่พอเดี๋ยวอนาคตเอ่อก็มาเดี๋ยวจะบอกว่ามาเปลี่ยนคำตอบหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่พี่น้องกันจริง
ที่เรียกว่าคุยนี่คุยทุกวันไหมครับพี่บอย
ๆอ๋อก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นครับไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาด
เออ
แต่เพื่อนๆกับเพื่อนๆนี่คือแซวชงกันสะบั้นเลยนะพี่บอย
นั้น ใครใครครับ
อย่างพี่เกดเอยพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ย
เกดอะไรอย่างเงี้ยอเล็ก
โอ้ตอนนี้เขาแซวอเล็กกันครับเขาไม่ได้แซวผมนะ
ก่อนหน้านี้ไงก่อนหน้านี้เป็น part
ก่อนหน้านี้ไงก่อนหน้า
เดี๋ยวก่อน
เรา
นี้
สิ
เออ
<laughs> อะไรนะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นเป็น part ของเราไงเราก็โดนเขาแซว
ผมโดนด้วยเหรอ
เออ
โอ้โดนตลอดเลยเราอ่ะ
ที่บอกว่าใครถ่ายรูปให้ที่ทะเลอะไรอย่าง
แซ
ใช่แบบว่า
เงี้ย
อ๋อ
คิดว่าไปเที่ยวทะเล
อันนั้นอันนั้นความจริงผมเห็นข่าวแล้วครับอันนั้นคือความจริงคือเป็นพี่สาวเขา
อ๋อ
ก็คือเฟย์ไอ้ฟางเป็นคนถ่ายให้เฟย์ครับไม่ใช่ผมนะ
งงไหมคะว่าทำไมเขาแบบถึงคิดว่าเป็นเรา
ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แล้วพอเป็นข่าวมีโอกาสได้คุยไหม
แต่ว่าเราไม่ได้ลงไปถ่ายให้เนาะ
อะไรนะฮะ
แต่ว่าจากนั้นเราไม่ได้ลงไปถ่ายให้
ไม่ได้ไม่ได้
เธอเคยไปถ่ายรูปให้น้องไหม
ผมไม่ได้ ยังไม่เคยไม่เคยไม่เคยครับ
เพราะว่าที่หัวหินมันจะจับโยงว่าไปไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
อ๋อ
ช่วงเวลาเดียวกัน
เวลามันใกล้ๆคาบเกี่ยวกัน
แค่ว่าช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกันครับเขาไปกับครอบครัวของเขาผมมาไปกับครอบครัวของผมครับผม
ได้เจอกันที่หัวหิน
ได้เจอกันครับได้เจอกันครับแต่ความจริงคือเจอกันแบบเอ่อไม่ได้เชิงนัดกันขนาดนั้นครับคือมันประมาณว่าเขาจะไปที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งแล้วผมมาอยู่แถวๆนั้นก็เลยมีแวะไปเจอกันแป๊บเดียวครับผม
แสดงว่ามีโอกาสได้เจอครอบครัวของทางฝ่ายหญิงด้วยสิครับเพราะเขาไปเที่ยวกับครอบครัวเขาใช่ไหม
อ๋อตอนตอนที่เจอคือก็มีมีเจอมีทักทายมีสวัสดี ครับผมฮะ
แล้วมีโอกาส
แต่ถ้าไม่พิเศษก็ไม่น่าจะนัดเจอกัน
เออมันก็ต้องพิเศษสิพี่บอยใช่ไหม
ไม่ได้ มันมันไม่ได้โห กดดันนะเนี่ย มันไม่ได้ถึงกับว่านัดเจออะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่บอกก็คือแบบว่าคือเหมือนรู้ว่าเขาจะไปที่คาเฟ่นี้แล้วเราก็อยากจะไปพอดีกำลังจะไปพอดี
ก็แสดงว่าคุยกันสิคุยกันว่าเออจะไปตรงนี้
มันเหมือนกับว่าตอนนั้นคือน่าจะแบบมีใครลง story หรืออะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีการทักทายอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า พอไม่ได้ถ่ายรูปให้เขาแล้วเรามีเซลฟี่กับเขาไหมครับเก็บภาพไว้
ไม่มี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 
เออ
อย่างรูปที่ถ่ายที่ที่ว่าเป็นข่าวนั้นนะก็ไม่ใช่รูปที่คาเฟ่อะครับใช่ใช่ใช่
เออ
พอเป็นข่าวได้คุยกับน้องไหมคะว่าเอ้ยเราเป็นข่าวด้วยกันนะ
ก็มีคุยครับก็มีคุย
เขาว่ายังไงบ้าง
ก็ก็มี ก็ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกพี่ๆทุกคนไปอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เราก็ยังแบบ เป็นพี่น้องกันจริงๆก็คือเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ take serious กับกับข่าวเท่าไหร่มันเหมือนกับเราก็รู้ว่าความจริงคืออะไรแต่แค่เรายังไม่ได้มีโอกาสที่จะออกมาพูดแค่นั้นเองครับใช่
สเปคไหมคะ น้องสเปคไหมน้องสเปคเราไหม
เขาก็น่ารักดีครับเขาก็น่ารักดีครับนิสัยดีน่ารักดีครับน่ารักน่ารัก
ถือว่าเป็นคนที่คุยเยอะสุดตอนนี้ไหมคุยบ่อย
ความจริงผมก็ไม่ได้มีคนคุยเยอะหรือว่าอะไรอะไรขนาดนั้นครับใช่ใช่
ความความเป็นไปได้มันจะ
ว่า มีไหมมีมากน้อยแค่ไหนเออ
เปอร์เซ็นต์มันจะ ได้ไหมพี่บอย
โอ้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตจริงๆอ่ะผมอันนี้ผมผมก็แบบตอบยากจริงๆครับเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดว่าอนาคตมันมีอะไรอัปเดตผมผมก็พูดแน่นอนอยู่แล้ว
พอได้พูดคุยกันมากกว่าเดิมกว่าเมื่อก่อนอย่างเงี้ยพี่บอยรู้สึกชอบในตัวน้องไหมฮะหรือยังไง
ก็คือมันก็ทำให้เราได้รู้จัก กันมากขึ้นรู้จักนิสัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจากที่แบบแต่ก่อนอาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้จักนิสัยกันในในในมุมนู้นมุมนี้ก็ได้รู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
การคุยกันเจอกันตอนนี้มันทำให้เราเกรงไหมคะพอแบบโดนคนจับตามองใช่
เกเกรงเหรอฮะ
ใช่
แบบเออ
จ้อง
จับจ้อง
ก็ไม่ขนาดนั้นนะก็ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราก็ ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
แม่ว่าไงบ้างคะ
อ่าไง
แม่ไม่ได้ว่าอะไร แม่แม่แม่ไม่ได้พูดอะไร
แม่เชียร์ไหมแม่เชียร์ไหม
เขาเขาไม่ได้พูดอะไรครับเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกคือตอนนี้คือเอ่อ ความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้ว่าคืบหน้าอะไรไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาเขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรครับแต่ความจริงส่วนใหญ่แม่ผมเขาก็
ว่าเขาอยากให้เรามีมากเลย
เขาเขาอยากให้มีแต่ว่าเวลาให้เราคุยกับใครเขาก็จะไม่ไม่ค่อยได้ได้มา ยุ่งเท่าไหร่
รอพาเราไปไหว้ทีเดียว
อืม <laughs> อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
หมวยหมวยหมวยได้เจอยังครับ
ยังไม่ได้เจอไม่ได้เจอ อืม ถามน้อยถามหนักเลยนะ